บทนี้นะครับเราจะมาทำเข้าใจเกี่ยวกับประเภทและความหมายของอารมณ์นะครับ ซึ่งก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องอารมณ์เนี่ยเราต้องเข้าใจสมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ก่อนนะครับ สมองของมนุษย์นะครับหรือว่าอารมณ์ของมนุษย์ถูกควบคุมโดยหลายส่วนของสมองนะครับ โดยเฉพาะระบบลิมบิกหรือ limbic system นะครับ ซึ่งเป็นศูนย์กลางของการประมวลผลอารมณ์ นอกจากนี้ยังมีโครงสร้างสมองอื่นๆ อีกที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมและตอบสนองต่ออารมณ์นะครับ1นะครับระบบลิมบิกหรือ limbic system เนี่ยกลุ่มโครงสร้างสมองที่มีบทบาทหลักในการควบคุมอารมณ์ความจำและพฤติกรรมนะครับ มีหลายส่วนมากเลย เอาของระบบลิมบิกก่อนนะครับ ระบบลิมบิกก็จะมีอยู่ 4 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คืออะมิกดาลานะครับอะมิกดาลาทำหน้าที่ประมวลผลนะครับ อารมณ์ความกลัว ความโกรธ และความก้าวร้าว เราจะเห็นได้ว่าส่วนนี้แหละที่เป็นตัวประมวลอารมณ์กลัวโกรธ แล้วก็ก้าวร้าวเนี่ยมักจะพบในฆาตกรหรืออาชญากรนะครับที่มีความรุนแรง ส่วนนี้จะมีขนาดหดเล็กกว่าบุคคลทั่วไป หรือบางทีอาจจะมีเนื้องอกอยู่รอบตัวอะมิกดาลานี้ได้นะครับ ส่วนต่อมาครับฮิปโปแคมปัสครับมีหน้าที่ควบคุมความจำนะครับ แล้วก็อารมณ์ที่เกี่ยวข้องกับประสบการณ์ในอดีตนะครับ มีบทบาทในด้านการเรียนรู้และจดจำประสบการณ์ทางอารมณ์นะครับ ต่างจากอะมิกดาลาที่อะมิกดาลาจะช่วยจดจำเหตุการณ์ที่มีผลต่ออารมณ์ อย่างเช่น ความน่ากลัวที่มันกระทบกระเทือนจิตใจนะครับ ส่วนไฮโปทาลามัสนะครับควบคุมการตอบสนองของร่างกายต่ออารมณ์ โดยปล่อยฮอร์โมนคอร์ติซอลซึ่งเราเรียกว่าเป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับความเครียดนะครับ แล้วก็สารสื่อประสาท ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการควบคุมอารมณ์ขั้นพื้นฐาน เช่น ความหิว ความโกรธ ความพึงพอใจ ความต้องการทางเพศเป็นต้นนะครับ ส่วนต่อมานะครับทาลามัสนะครับทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางการรับ และส่งข้อมูลจากประสาทสัมผัสไปยังสมองส่วนอื่นนะครับ มีบทบาทในการประมวลข้อมูลทางอารมณ์และประสาทสัมผัสนะครับ เช่นการรับรู้ถึงสถานการณ์ที่ทำให้เกิดความสุขหรือว่าความกลัวนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมาครับเป็น prefrontal cortex หรือสมองส่วนหน้าผากนะครับ สมองส่วนนี้ช่วยควบคุมและประเมินอารมณ์เพื่อให้เราตอบสนองต่อสถานการณ์ได้อย่างเหมาะสมนะครับ หน้าที่หลักๆเลยในสมองส่วนหน้าผากเนี่ยหรือ prefrontal cortex ก็คือช่วยบริหารจัดการอารมณ์นะครับ ไม่ให้เกิดการตอบสนองที่รุนแรงมากเกินไปนะครับ สมองส่วนหน้าผากด้านซ้ายเกี่ยวข้องกับอารมณ์เชิงบวก ความสุข ความสงบนะครับ ส่วนสมองส่วนหน้าผากด้านขวาเกี่ยวกับอารมณ์เชิงลบครับ เช่นความเครียด ความเศร้า ความโกรธ เป็นต้นนะครับ ตัวอย่างครับ ถ้าสมองส่วนหน้าผากทำงานผิดปกตินะครับ อาจทำให้เกิดอารมณ์ความรุนแรง ขาดความสามารถในการควบคุมตัวเอง เช่น พฤติกรรมหุนหันพลันแล่น หรือภาวะซึมเศร้าเป็นต้นนะครับ ส่วนต่อมาครับ สมองส่วนกลางหรือระบบการตอบสนองทางอารมณ์นะครับ ก็จะมี 2 ส่วนใหญ่ๆ ก็คือก้านสมองหรือ brain stem นั่นเองนะครับ ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมปฏิกิริยาตอบสนองอัตโนมัติของร่างกายที่มีต่ออารมณ์ เช่น อัตราการเต้นของหัวใจและการหายใจอาจจะผิดปกติไปได้เมื่อเรากลัวนะครับ ส่วน nucleus accumbens นะครับ ก็คือทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางของความสุขและแรงจูงใจ เกี่ยวข้องกับระบบรางวัล หรือเราเรียกว่า reward system นะครับ และจะหลั่งโดปามีนออกมาเมื่อเรารู้สึกพึงพอใจนะครับ อันนี้เราจะพบได้ในผู้ที่ติดการพนันหรือติดยาเสพติดนะครับ ในขณะที่เล่นพนันหรือในขณะที่ใช้ยาเสพติด ก็จะมีการหลั่งของโดปามีนในปริมาณที่มากเกินปกติทำให้รู้สึกมีความสุขพอใจนะครับทำให้เราเสพติดอารมณ์นั้นอยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะครับ โดยสรุปก็คือง่ายๆนะครับ สมองส่วนอะมิกดาลาเนี่ยควบคุมอารมณ์พื้นฐานเช่นความกลัวความโกรธใช่ไหมครับ ส่วนฮิปโปแคมปัสนะครับเก็บความทรงจำทางอารมณ์ครับ สมองส่วนหน้าผากนะครับควบคุมอารมณ์และการตัดสินใจก็คือคิดหลักเป็นเหตุเป็นผลนั่นเอง ส่วนไฮโปทาลามัสนะครับควบคุมปฏิกิริยาร่างกายที่มีต่ออารมณ์นั่นเอง ส่วนนิวเคลียสแอคเคมเบนนะครับเกี่ยวข้องกับความสุขและการตอบสนองรางวัล ก็คือสารโดปามีนหลั่งนั่นเอง ทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญทราบไหมครับ ความผิดปกติของสมองในส่วนเหล่านี้อาจนำไปสู่การซึมเศร้า วิตกกังวลหรือ PTSD นะครับ หรือ Post Trauma Stress Disorder ภาวะการเผชิญกับเรื่องสะเทือนขวัญนั่นเอง และปัญหาทางอารมณ์อื่น ๆ ซึ่งการทำงานของสมองส่วนต่างๆ สามารถพัฒนาได้นะครับ ผ่านการฝึกฝนทางด้านจิตใจ ควบคุมอารมณ์และทำสมาธิครับ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของอารมณ์ขั้นพื้นฐานกันบ้างนะครับ การแสดงอารมณ์ขั้นพื้นฐานเนี่ยจริง ๆ แล้วเราต้องแบ่งออกเป็น 3 หมวดหลักๆ ก่อนนะครับ ก็คืออารมณ์พื้นฐาน อารมณ์เชิงสังคม และอารมณ์ที่ซับซ้อนนะครับ เอาอารมณ์ขั้นพื้นฐานก่อนหรือ basic emotion นะครับ จริงๆ อันนี้อารมณ์เนี่ยมันมีอยู่ในตัวมนุษย์ทุกคนอยู่แล้ว ซึ่ง Paul Ekman นะครับ เป็นนักจิตวิทยาชื่อดังที่เชี่ยวชาญ แล้วก็มีชื่อเสียงในด้านของการอ่านภาษากายหรือ body language นะครับ เขาระบุได้ว่ามีอารมณ์ 6 อารมณ์นะครับ ที่สามารถสังเกตได้จากสีหน้านะครับ อารมณ์แรกก็คืออารมณ์ความสุขหรือ happiness นะครับ อารมณ์ที่ 2 ก็คือความเศร้า sadness ความโกรธ anger นะครับ ความกลัวหรือ fear ความประหลาดใจหรือ surprise นะครับ แล้วก็ความรังเกียจหรือ disgust นะครับ อารมณ์พื้นฐานเหล่านี้เป็นภาษาสากลที่มนุษย์ทุกวัฒนธรรมสามารถเข้าใจได้ โดยที่คุณไม่ต้องเข้าใจภาษาพูดของเขาเลยนะครับ อารมณ์ต่อมาครับเป็นอารมณ์เชิงสังคมนะครับ หรือเราเรียกว่า social emotions นะครับ อารมณ์เหล่านี้นะครับเป็นอารมณ์ที่ได้รับอิทธิพลจากวัฒนธรรม และสภาพแวดล้อมทางสังคมครับ อารมณ์แรกได้แก่ความอับอายหรือ embarrassment นะครับ ก็จะมีหน้าแดงก้มหน้าหลบตารู้สึกเขินหรือไม่มั่นใจนะครับ อารมณ์ต่อมาคือความรู้สึกผิดครับหรือ guilt นะครับ หลีกเลี่ยงการสบตาครับแสดงความเครียดออกมา หรือสื่อถึงการสำนึกผิด หรือการกระทำที่ขัดต่อศีลธรรมเป็นต้นนะครับ อารมณ์ต่อมาครับความละอายหรือ shame นะครับ คล้ายกับความรู้สึกผิด แต่ว่ารุนแรงมากกว่า มักจะรู้สึกผิดต่อตัวเองหรือภาพลักษณ์ทางสังคมนั่นเอง อารมณ์ต่อมาครับคือความเห็นอกเห็นใจหรือ empathy นะครับ แสดงออกทางสีหน้าสื่อถึงความเข้าใจ แล้วก็แบ่งปันความรู้สึกของผู้อื่นนะครับ อารมณ์สุดท้ายครับหรือ pride ความภาคภูมิใจ หรือบางเล่มหนังสืออาจจะใช้คำว่าการหยิ่งนะฮะหยิ่งยโส pride เป็นแสดงออกทางลักษณะก็คือศีรษะเชิดขึ้นนะครับ แล้วก็อกผายไหล่ผึ่งแสดงถึงความพอใจในความสำเร็จของตัวเอง มาถึงโหมดสุดท้ายครับ อารมณ์ที่ซับซ้อนนะครับ หรือ complex emotions นะครับ เป็นอารมณ์ที่เกิดจากการผสมผสานอารมณ์พื้นฐานและอารมณ์เชิงสังคมนะครับ ได้แก่ความรักครับ ผสมผสานระหว่างความสุขความผูกพัน แสดงออกผ่านทางสายตาและการสัมผัสนะครับ ความอิจฉาหรือ jealousy นะครับ ก็ผสมระหว่างความโกรธและกลัว ความเศร้าด้วย เกิดจากการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นนะครับ ความขุ่นเคืองหรือ resentment นะครับ คล้ายกับความโกรธแต่ว่ามีความผิดหวังและความไม่พอใจปะปนอยู่ด้วยนะครับ อารมณ์ต่อมาครับ anxiety หรือวิตกกังวล อันนี้เราเคยได้ยินมาบ่อยครั้งนะครับ ในคนที่มีอาการไม่มั่นใจตัวเอง หรืออาการทางจิต อาจจะเชื่อมโยงกับโรคซึมเศร้า หรือไม่เชื่อมโยงก็ได้นะครับ อารมณ์นี้เป็นการผสมผสานระหว่างความกลัวและความเครียดครับ แสดงออกผ่านสีหน้าที่เคร่งเครียดและร่างกายที่ตึงเครียดนะครับ อารมณ์สุดท้ายครับความสงบหรือ serenity นะครับ ผสมระหว่างความสุขความพอใจสีหน้าผ่อนคลายไร้ความเครียดนะครับ ความสำคัญก็คืออารมณ์ที่ซับซ้อน สะท้อนถึงการพัฒนาทางด้านจิตใจและสังคมของมนุษย์นะครับ สรุปแล้วก็คืออารมณ์ขั้นพื้นฐาน อารมณ์เชิงสังคม และอารมณ์ที่ซับซ้อนมี 3 ประเภท ซึ่งอารมณ์แรกขั้นพื้นฐานเป็นอารมณ์ที่มนุษย์มีโดยธรรมชาติ เช่นความสุขความเศร้าความโกรธนะครับ ส่วนอารมณ์เชิงสังคมเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากสังคม เช่นความละอาย ความภาคภูมิใจ หรือความเห็นอกเห็นใจ ซึ่งมนุษย์ยุคก่อนโฮโมเซเปียนอาจจะไม่มีอารมณ์เชิงสังคมพวกนี้นะครับ ส่วนอารมณ์ที่ซับซ้อนครับเป็นการผสมผสานกันระหว่างความรักนะครับ ความอิจฉา ความวิตกกังวล ความสำคัญในการแสดงอารมณ์เนี่ยมันก็จะช่วยในการสื่อสารโดยไม่ต้องใช้คำพูดนะครับ ช่วยให้มนุษย์เข้าใจเห็นอกเห็นใจกัน หรือมีบทบาทในสำคัญในความสัมพันธ์เชิงสังคมนะครับ